ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำเรื่องอานิสงส์ของการให้ทานที่อยู่ ในพระไตรปิฎกตาม เล่มต่างๆสูตรต่างๆมาบรรยายให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังกัน ในวันก่อนอาตมาก็ได้พูดถึงเรื่อง ประวัติของ พระสาวกที่ท่านได้ ให้ทานเช่นอนาถบิณฑิกเศรษฐี สร้างวิหารพระเชตวัน ถวายพระพุทธเจ้านะเรียกว่าถวายสงฆ์นะ นาง สุปิยาถวายเนื้อขา เป็นต้นโยม วันนี้อาตมาอยากจะให้ญาติโยมได้ฟัง เรื่องของ นางวิสาขาบ้างนะ ว่านางวิสาขาเนี่ย เขา ได้ สร้างวิหารบุพารามถวาย พระภิกษุสงฆ์โยมเรียกว่าถวายสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่นะ ว่านางวิสาขานั้น ได้สร้าง วิหาร ในลักษณะอย่างไร แต่ว่าเรื่องของนางวิสาขาที่อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นที่นางได้บรรลุเป็น พระโสดาบันอายุ7 ขวบโยม นางโตเป็นสาวก็ได้ มาแต่งงานกับ ลูกชายของเศรษฐีชื่อมิคาระนะ เรื่องก็ถือว่ายาวมากนะแต่อาตมาคงจะไม่อ่านให้ญาติโยมฟังทั้งหมด จะตัดตอนเอาเฉพาะในช่วงที่นางได้สร้างวิหารบุพาราม ถวายสงฆ์เนี่ยเพราะว่าเจตนาอยากจะให้ญาติโยมได้ เห็นตัวอย่างของอุบาสิกานะเรียกว่าเป็นอุปถาของพระพุทธเจ้าเลยก็ว่าได้โยม ที่นางได้สร้างวิหารถวายสงฆ์เนี่ยสร้างอย่างไรนะอาตมาจะ ขอลัดเอาตรงนี้เลยโอกาสหน้าโอกาสต่อไปเนี่ย ญาติโยมคอย ค่อยๆฟัง ค่อยฟังประวัติของนางอย่างละเอียดในตอนที่ว่าด้วย ประวัติ พุทธสาวกพุทธสาวิกาซึ่งโอกาสหน้าอาตมาจะ นำมาบรรยายในหัวข้อที่ว่า ประวัติของพุทธสาวกของพุทธสาวิกานะจึงจะนำมาบรรยาย อย่างละเอียดอีกทีหนึ่งโยมนะแต่ว่าช่วงนี้วันนี้ โยมฟังตอนที่นาง ได้สร้างวิหาร ถวายสงฆ์ก่อนโยม อันนี้ก็อยู่ใน พระไตรปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบทนะ อยู่ใน เล่มที่1ภาคที่2ตอนที่2โยม อยู่ที่หน้า103นะอาตมาตัดตอนเอาตรงนี้เลยนะหน้า103ว่าด้วย นางวิสาขาลืมเครื่องประดับไว้ที่วิหาร เครื่องประดับของนางวิสาขาเนี่ยชื่อว่า มหรดานปราสาทโยมมหรดานปราสาทนี้ ท่านบอกว่ามีราคาถึง9โกฏนะโยมนะราคา9โกฏโยม โยมฟังเลยนะ ก็โดยสมัยนั้นแล นางวิสาขามิคารมารดา มีบุตรมากมีหลานมาก มีบุตร หาโรคมิได้มีหลานหาโรคมิได้ สมมุติกันว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งในกรุงสาวัตถี บรรดาบุตรหลานตั้งพันมีจำนวนเท่านั้น แม้คนหนึ่งที่ชื่อว่า ถึงความตายในระหว่างมิได้มีแล้ว เรียกว่าไม่ตายก่อนวัยนะโยมนะ ในงานมหรสพที่เป็นมงคลชาวกรุงสาวัตถีย่อมอัญเชิญนางวิสาขาให้บริโภคก่อน เป็นผู้หลักผู้ใหญ่โยม เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็มีคุณธรรมนะ คล้ายๆให้นางไปกินก่อนนะจะได้เป็นมงคลโยม ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะ ถ้านางวิสาขามาร่วมงานแล้วก็ได้กินข้าวก่อนเนี่ยกินอาหารก่อนเนี่ย ถือว่าฤกษ์ดีโยม ต่อมาในวันมหรสพวันหนึ่ง เมื่อมหาชนแต่งตัวไปวิหารเพื่อฟังธรรม แม่นางวิสาขาบริโภคในที่ที่เขาเชิญแล้วก็แต่งเครื่อง มหารดานปราสาท ไปวิหารพร้อม กับด้วยมหาชน ได้เปลื้องเครื่องอาภรณ์ให้แก่หญิงคนใช้ไว้ ก็โดยสมัยนั้นแล ในกรุงสาวัตถีมี การมหรสพ มนุษย์ทั้งหลายแต่งตัวแล้วไปวัด แม้นางวิสาขามิคารมารดาก็แต่งตัวไปวิหาร ครั้งนั้นแลนางวิสาขามิคารมารดาเปลื้องเครื่องประดับ ผูกให้เป็นห่อที่ผ้าห่มแล้วได้ส่งให้หญิงคนใช้ว่านี่แม่ เจ้าจงรับห่อนี้ไว้ ได้ยินว่านางวิสาขานั้นเมื่อกำลังเดินไปวิหารคิดว่าการที่เราสวมเครื่องประดับมีค่ามากเห็นปานนี้ไว้บนศีรษะแล้วประดับ เครื่องอลังการจนถึงหลังเท้า เข้าไปสู่วิหารไม่ควรอันนี้นางก็คิดดีนะโยมนะ คือว่าจะแต่งตัว สวยงามมากเครื่องประดับต่างๆเนี่ย เรียกว่าดูอลังการเนี่ยเข้าไปฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ดูไม่เหมาะสมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีโยม นางจึงเปลื้องเครื่องประดับนั้นออกห่อไว้แล้วได้ส่งให้ ในมือหญิงคนใช้ผู้ทรงกำลัง เท่าช้างห้าเชือก ผู้เกิดด้วย บุญของตนเหมือนกัน ตรงนี้แสดงว่า คือคนปกตินางวิสาขานี้จะมีพละกำลังกายโดยปกตินะโยมนะ เท่ากับช้างห้าเชือกโยมเป็นบุญของนางที่นาง ทำบุญมาเยอะ ในชาตินี้จึงมีพละกำลังมากมายเท่ากับช้างห้าเชือก ทีนี้หญิงรับใช้คนนี้ก็มีกำลังเท่ากับ ช้างห้าเชือกเหมือนกันนะโยม หญิงคนใช้นั้นคนเดียวย่อมอาจเพื่อรับเครื่องประดับ มหารดาปราสาทนั้นได้ คนอื่นคงยกไม่ขึ้นเพราะว่าหนักมากนะ เพราะเหตุนั้นนางวิสาขาจึงกล่าวกับหญิงคนใช้นั้นว่าแม่จงรับเครื่องประดับนี้ไว้ ฉันจักสวมมัน ในเวลากลับจากสำนักของพระศาสดา ก็นางวิสาขาครั้นให้เครื่องประดับมหารดาปราสาทนั้นแล้วจึงสวมเครื่องประดับชื่อคณะมัทธกะ ได้เข้าไปเฝ้าพระศาสดาสดับธรรมแล้ว ในที่สุดการสดับธรรมนางถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ลุกจากอาสนะหลีกไป ฝ่ายหญิงคนใช้ นั้น ของนางลืมเครื่องประดับนั้นแล้ว ลืมไว้ที่วัด ก็เมื่อบริษัทฟังธรรมหลีกไปแล้วถ้าใครลืมของอะไรไว้พระอานนทเถระย่อมเก็บ งำของนั้น เพราะเหตุดังนี้ในวันนั้นท่านเห็นเครื่อง ประดับมหารดานปราสาทแล้วจึงทูลแด่พระศาสดาว่า นางวิสาขาลืมเครื่องประดับไว้ไปแล้วพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า จงเก็บไว้ในที่สุดข้างหนึ่งเถิดอานนท์ พระเถระยกเครื่องประดับนั้นเก็บคล้องไว้ ที่ ข้างบันได นางวิสาขาตรวจบริเวณวัด ฝ่ายนางวิสาขาเที่ยวเดินไปภายในวิหาร กับนางสุปิยาด้วยตั้งใจว่า จักรู้สิ่งที่ควรทำแก่ภิกษุอาคันตุกะ ภิกษุเตรียมตัวจะไปและภิกษุไข้เป็นต้น เป็นเพื่อนสนิทกันโยมระหว่างนางสุปิยาอุบาสิกาที่ได้ถวายเนื้อขาตัวเอง ที่ญาติโยมได้ฟังในวันก่อนนะ ทีนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทกับ นางวิสาขาวันนี้ก็เดิน เที่ยวชมตามวิหารโยมนะถามไถ่ภิกษุทั้งหลายโยม นี่ท่านบอกว่า ก็โดยปกติแล ภิกษุหนุ่มและสามเณรผู้ต้องการด้วยเนยใส น้ำผึ้งและน้ำมันเป็นต้น เห็นอุบาสิกาเหล่านั้นในภายในวิหารแล้ว ย่อมถือภาชนะมีถาดเป็นต้นเดินเข้าไปหา ถึงในวันนั้นก็ทำแล้วอย่างนั้นเหมือนกัน ครั้งนั้นนางสุปิยา เห็นภิกษุไข้รูปหนึ่ง จึงถามว่าพระผู้เป็นเจ้าต้องการอะไร เมื่อภิกษุไข้รูปนั้นตอบว่าต้องการรสแห่งเนื้อคือน้ำเนื้อต้มนะ จึงตอบว่าได้พระผู้เป็นเจ้าดิฉันจักส่งไป ในวันที่สองเมื่อไม่ได้เนื้อที่เป็นกัปปิยะ จึงทำกิจที่ควรทำ ด้วยเนื้อขาอ่อนของตน ด้วยความเลื่อมใสในพระศาสดา ก็กลับเป็นผู้มีสรีระตั้งอยู่ตามปกตินั่นแหละ อันนี้โยมฟังไปแล้วนะ เรื่องนางสุปิยาอุบาสิกาที่ถวายเนื้อขาโยมพอเห็นหน้า เห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เนื้อของนางเนี่ยเรียกว่างอกขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมเลยนะไม่มีแผลเป็นแม้แต่นิดเดียวนะ ฝ่ายนางวิสาขาตรวจดูภิกษุหนุ่มและสามเณรผู้เป็นไข้แล้วก็ออกโดยประตูอื่น ยืนอยู่ที่อุปจารวิหารแล้วพูดว่าแม่ก็คือออกไปนอกเขตวัดแล้วนะ ก็ถามคนใช้นะว่าแม่จงเอาเครื่องประดับมาฉันจะแต่ง ในขณะนั้นหญิงคนใช้นั้นรู้ว่าตนลืมแล้วออกมาจึงตอบว่าดิฉันลืมแม่เจ้า นางวิสาขากล่าวว่าถ้ากระนั้นจงไปเอามา แต่ถ้าพระผู้เป็นเจ้าอานนทเถระของเรายกเก็บเอาไว้ในที่อื่น เจ้าอย่าเอามา ฉันบริจาคเครื่องประดับนั้นถวายพระผู้เป็นเจ้านั้นแหละ ถ้าพระจับต้องแล้วไม่เอาคืนโยม แต่ถ้ายังไม่มีใครเห็นนะนางก็เอาคืนอยู่ ในว่านางวิสาขานั้นย่อมรู้ว่าพระเถระ ย่อมเก็บสิ่งของที่พวกมนุษย์ลืมไว้เพราะฉะนั้นนางจึงพูดอย่างนั้น แสดงว่านางต้องรู้แน่แหละว่าท่านพระอานนท์เนี่ยเก็บไว้แล้ว ถ้าพระอานนท์เก็บไว้ก็ไม่ต้องเอามานะถวายท่านเลยว่างั้นเถอะ โยม ราคา9โกดนะโยมนะ9โกดกี่ล้านโยมโกดหนึ่งก็10 ล้านนะ เรียกว่า9โกด โกดหนึ่งก็10 ล้าน ก็90 ล้านโยม โยม นางวิสาขาซื้อที่สร้าง วิหารถวายสงฆ์ ฝ่ายพระเถระ พอเห็นนางคนใช้นั้นก็ถามว่าเจ้ามาเพื่อประสงค์อะไร เมื่อหญิงคนใช้นั้นตอบว่า ดิฉันลืมเครื่องประดับ ของแม่เจ้าของดิฉันจึงได้มา จึงกล่าวว่า ฉันเก็บมันไว้ที่ข้างบันไดนั้น เจ้าจงเอาไป หญิงคนใช้นั้นตอบว่าพระผู้เป็นเจ้า ห่อพันธะที่ท่านเอามือถูกแล้ว แม่เจ้าของดิฉันสั่งมิให้นำเอาไป ดังนี้แล้วก็ มีมือเปล่ากลับไป ถูกนางวิสาขาถามว่าอะไรแม่ จึงบอกเนื้อความนั้น นางวิสาขากล่าวว่าแม่ ฉันจักไม่ประดับเครื่องประดับที่พระผู้เป็นเจ้าของฉันถูกต้องแล้ว ฉันบริจาคแล้ว แต่พระผู้เป็นเจ้ารักษาไว้ เป็นการลำบาก ฉันจะจำหน่ายเครื่องประดับนั้นแล้ว จักน้อมนำสิ่งที่เป็นกัปปิยะไป คล้ายๆกับว่า ยกให้พระแล้วแต่ทีนี้พระ จะใช้สอยก็คงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเครื่องประดับที่ประกอบด้วยเพชรนิลจินดามากมายโยม นางก็จะเอาไปขายนะเอาไปขายเพื่อเอาเงินมาแลกเปลี่ยน ให้กับของที่ คือไปแลกเปลี่ยนเอาของที่เป็นกัปปิยะสมควรแก่พระมาถวายพระอีกรอบหนึ่งนะ เจ้าจงไปเอาเครื่องประดับนั้นมาหญิงคนใช้นั้นไปนำเอามาแล้วนางวิสาขาไม่แต่งเครื่องประดับนั้น สั่งให้เรียกพวกช่างทองมาแล้ว ให้ตีราคา เมื่อพวกช่างทองเหล่านั้นตอบว่ามีราคาถึง6 โกด ตอนแรกนะทำ9 โกดนะโยมนะ แต่นางคงจะใช้มานานโยมราคามันตกเหลือ6 โกดนะฮะ แต่สำหรับค่าบำเหน็จต้องถึงแสน จึงวางเครื่องประดับไว้บนยานแล้วกล่าวว่าถ้ากระนั้น พวกท่านจงขายเครื่องประดับนั้น ไม่มีใครอาจ ให้ทรัพย์จำนวนเท่านั้นรับไว้ได้ไม่มีใครกล้าซื้อโยม ราคาแพงมากนะ เพราะหญิงผู้สมควรประดับเครื่อง ประดับนั้นหาได้ยาก ใครจะกล้าไปประดับตกแต่งโยม หนักมากนะถ้ากำลัง ไม่เท่าช้างห้าเชือกนะ รับน้ำหนักของเครื่องประดับนี้ไม่ไหวไม่ได้แน่นอนโยม เพราะว่าเป็นเครื่องประดับที่หนักมากนะ ท่านบอกว่าแท้จริงหญิง3คนเท่านั้นในปฐพีมณฑลคือในโลกปัจจุบันเนี่ย ได้เครื่องประดับมหารดาปราสาทคือ นางวิสาขามหาอุบาสิกาหนึ่งอันนี้เป็นคนหนึ่งละที่มีเครื่องประดับอย่างนี้นะ นางมาริกาภรรยาของพันธุละเสนาบดีหนึ่ง ลูกสาวของเศรษฐีกรุงพาราณสีหนึ่ง เพราะฉะนั้นนางวิสาขา จึงให้ค่าเครื่องประดับนั้นเสียเองทีเดียวเรียกว่าขายเองซื้อเองโยม แล้วให้ขนทรัพย์9โกฏ9โกฏนี้เป็นราคา เครื่องประดับมหรดาปราสาทโยม9โกฏ100,000 100,000เป็นค่าบำเหน็จนะขึ้นใส่เกวียน นำไปสู่วิหาร ถวายบังคมพระศาสดาแล้วกราบทูลว่าพระเจ้าข้าพระอานนทเถระ ผู้เป็นเจ้าของหม่อมฉัน เอามือถูกต้องเครื่องประดับของหม่อมฉันแล้วจำเดิมแต่การที่ท่านถูกต้องแล้ว หม่อมฉันไม่อาจประดับได้ แต่หม่อมฉันให้ขายเครื่องประดับนั้น ด้วยคิดว่าจักจำหน่าย น้อมนำเอาสิ่งที่เป็นกัปปิยะมา ไม่เห็นผู้อื่นจะสามารถรับไว้ได้ จึงให้รับค่าเครื่องประดับนั้นเสียเองมาแล้วก็ทูลพระพุทธเจ้าตามเป็นจริงนะโยม หม่อมฉันจะน้อมเข้าไปในปัจจัยไหนในปัจจัยสี่พระเจ้าข้าอ๋อเรียกว่าเงิน9โกฏ100,000เนี่ย ถวายพระแล้วนะพระองค์จะให้หม่อมฉันนำอะไรมาล่ะด้วยเงินจำนวนเท่านี้ โยมมัน9โกฏ100,000นะ พระศาสดาตรัสว่าเธอควรจะทำที่อยู่เพื่อสงฆ์ ใกล้ประตูด้านปราจีนทิศเถิดวิสาขาอ๋อแนะนำให้สร้างวัดโยม ทางทิศตะวันออกนะ นางวิสาขาทูลรับว่าสมควรพระเจ้าค่ะมีใจเบิกบาน จึงเอาทรัพย์9โกฏ ซื้อเฉพาะที่ดิน นางเริ่มสร้างวิหารด้วยทรัพย์9โกฏนอกนี้ ซื้อที่ดิน9โกฏโยม แต่ว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีซื้อที่ดิน18โกฏนะโยมนะ แสดงว่าที่นั้นคงจะใหญ่โต ครึ่งต่อครึ่งเลยว่างั้นเถอะโยมนะของนางวิสาขา9โกฏ ของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้น18โกฏ คงจะครึ่งต่อครึ่ง ทีนี้เมื่อซื้อที่ดินด้วยทรัพย์9โกฏแล้วนะนางก็สร้างวิหารเสนาสนะศาลาหอฉันโรงอุโบสถโรงจงกรมโรงไฟ เวจกดีเป็นต้นในโยมด้วยทรัพย์อีก9โกฏโยม การสร้างวิหารของนางวิสาขา9เดือนแล้วเสร็จ ต่อมาวันหนึ่งพระศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลกในเวลาใกล้รุ่ง ได้ทอดพระเนตรเห็นอุปนิสัยสมบัติ ของเศรษฐีบุตร นามว่าภัททิยะ ผู้จุติจากเทวโลกแล้ว เกิดในตระกูลเศรษฐีในภัททิยนคร ทรงทำภัตกิจ ในเรือนของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีแล้ว ก็เสด็จบ่ายพระพัก ไปยังประตูด้านทิศอุดร แม้ตามปกติพระศาสดาทรงรับภิกษาในเรือนของนางวิสาขาแล้ว ก็เสด็จออก ทางประตูด้านทักษิณคือทิศใต้นะ ประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงรับภิกษาในเรือนของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีแล้ว ก็เสด็จออกจากประตูด้านปราจีนประทับอยู่ในบุพพาราม ตรงนี้ท่านจะพูดถึงว่า ในสมัยที่นางวิสาขาสร้างบุพพารามเสร็จแล้วนะโยมนะ แต่ตอนนี้ท่านคือตอนนี้นางวิสาขายังไม่ได้สร้างโยม ตอนนี้ ท่านได้นำข้อความเกี่ยวกับ กิจวัตรหรือว่าลักษณะการเสด็จไปณที่ใดๆของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยท่านนำมากล่าวไว้ก่อนนะ ญาติโยมก็ฟังไปก่อนกันแล้วกันโยม ทีนี้ ชนทั้งหลายเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดำเนิน มุ่งตรงประตูด้านทิศอุดรแล้วย่อมรู้ได้ว่า จักเสด็จหลีกไปสู่ที่จาริก ในวันนั้นแม้นางวิสาขาพอทราบว่าพระศาสดา เสด็จดำเนินบ่ายพระพัก ไปทางประตูด้านทิศอุดรคือทิศเหนือนะจึงรีบไป ถวายบังคมแล้วกราบทูลว่า ทรงประสงค์จะเสด็จดำเนินไปสู่ที่จาริกหรือพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าอย่างนั้นวิสาขา นางวิสาขาก็ทูลว่าพระเจ้าข้าหม่อมฉันบริจาคทรัพย์จำนวนเท่านี้ ให้สร้างวิหารถวายแด่พระองค์ โปรดเสด็จกลับเถิดพระเจ้าข้าโอ้โหกำลังก่อสร้างวัดใหญ่โตมโหฬารนะ พระพุทธองค์ก็จะทรงเสด็จจาริกหลีกไปแล้วเนี่ย ก็อยากให้พระองค์ทรงเสด็จกลับนะโยมกลับมา ประทับอยู่ที่วัดของนางที่กำลังจะสร้างนี่แหละโยม พระศาสดาก็ตรัสว่านี้เป็นการไปยังไม่กลับวิสาขา คือว่า พระองค์จะไปโปรด กุลบุตร ชื่อภัททิยะซึ่งเป็นตระกูลเศรษฐีนะโยมนะ คือว่าอย่างไรก็ยังกลับไม่ได้หรอก พระองค์จะทรงไปโปรดเวไนยสัตว์อยู่เนี่ยยังไม่ใช่เวลากลับ นางวิสาขานั้นก็คิดว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงเห็นใครๆโยม อาตมาอ่านมาถึงตรงนี้นะ เหลือบมองดูเวลาก็หมดลงพอดีโยมนะ อย่างไรญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปเอาละวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร